ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูนะ ตอนเข้ามาเราขับรถเข้ามาแล้วไม่ได้ถ่ายเนี่ยร้านก็จะเป็นแบบนี้ รสมันกะเพราเป็ด ตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรพวกนี้ยัง40 บาทอยู่นะถือว่าถูกมากๆครับ ถูกมากๆเลยนะมันเนื้ออบ40เนี่ย หมกรวม50ถูกมากครับร้านเฮม่าอยู่ต
ตรงนั้นลมเย็นไปนั่งตรงนั้น
รงไหนนะนี่ตรงนี้ที่ไหนนะวาน ปทุมปะ เส้นอะไรเนี่ยถนนเส้นอะไรวะเนี่ย ร้านเฮม่า2อะลอง search ดูในเน็ตแล้วกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน ขับไปขับมามาเจออะ <laughs> มั่วจัด ตรงไหนอะ ข้างแดงๆนะ
จบแล้ว
ต้องกดใหม่กดแดง
หนูกดบันทึกใหม่ไปแล้ว
ออกเค็มๆหอมๆครับผมอันเนี้ย เครื่องแบบ ซดไปแล้วแบบไม่หลงเหลงอ่ะ ไม่จาง อร่อย
บังไม่ต้องพูดได้ปะเดี๋ยวไปพากเอา
มีอะไรเนี่ย เป็นอุ่น
เนื่องจากฟังก์ชันอุณหภูมิสูงขึ้น
เหมือนกินข้าวมันอ่ะ อ๋อ
ไม่ต้องพูด มาดูกันที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้างนะ
ไม่ต้องพูด ก็ลองเหมือนกินข้าวมันครับ แต่น้ำซุปผมอร่อยนะผมว่าอร่อยมาก มันหอมอ่ะ เดี๋ยวขอชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดหน่อยแล้วกัน ชิมเลย
ชิมดู
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะ นี่พูดไม่ได้ อวยหรืออะไร
เอาน้ำนี้ดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันจะอารมณ์แบบ ออกจีนๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวจีนๆอ่ะแต่บอกเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
กินน้ำมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ก็ โดยรวมครับ อาหารราคาถูกมากอันนี้ผมยอมเลย ถูกจริงๆเป็ด40นี่หาที่ไหนมีไม่มีแล้วอ่ะ แล้วรสชาติอาหารก็ไม่ได้ขี้เหร่ อร่อยครับ รวมๆแล้ว7 เต็ม 10 ชาดำเย็นกับลำไย10 บาทเท่านั้นนะแก้วใหญ่มากเลย ข้าวหน้าเป็ดของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ มีน้ำจิ้มแค่อย่างเดียว
น้ำซุปกระดูกเป็ดนะของเป็ดด้วย
น้ำจิ้มแค่อย่างเดียวครับ แล้วอันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเราจะลองชิมทีละอย่างนะ ลองชิมน้ำซุปก่อนเลย น้ำซุปกระดูกเป็ดเคี่ยวนะ ไม่ต้องปรุงอะไรนะแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยมันเข้มข้นอยู่แล้ว เฮม่าสาขา2ไป search กันเอา ร้านขายดีๆ